โกณฑัญญะพุทธวงศ์ที่สอง ว่าด้วย พระประวัติพระโกณฑัญญะพุทธเจ้า สมัยต่อมาจากพระพุทธทีปังกร พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่า โกณฑัญญะ เป็นนายกของโลก ทรงพระเดชไม่มีที่สุด มีพระยศนับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ ยากที่จะรู้ พระองค์มีขันติเปรียบด้วยถนน มีศีลเปรียบด้วยสาคร มีสมาธิเปรียบด้วยเขาสุเมรุ มีญาณเปรียบด้วยอากาศ ทรงประกาศอินทรีย์ พละ โพชฌงค์ มรรค และอริยสัจในกาลทุกเมื่อ เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ เมื่อพระพุทธโกณฑัญญะผู้เป็นนายกของโลก ทรงประกาศธรรมจักร ธรรมาภิสมัยครั้งที่หนึ่ง ได้มีแก่มนุษย์และเทวดาแสนโกฏ ต่อแต่นั้น เมื่อทรงแสดงพระธรรมเทศนา ในสมาคมมนุษย์และเทวดา ธรรมาภิสมัยครั้งที่สอง ได้มีแก่มนุษย์และเทวดาเก้าหมื่นโกฏ ในเมื่อทรงแสดงธรรมย่ำยีพวกเดียรถี ธรรมาภิสมัยครั้งที่สาม ได้มีแก่เทวดาและมนุษย์แปดหมื่นโกฏ พระพุทธโกณฑัญญะผู้แสวงหาคุณอันใหญ่หลวง ทรงประชุมพระสาวกขีณาสพ ผู้ปราศจากมลทิน มีจิตสงบคงที่สามครั้ง การประชุมครั้งที่หนึ่ง มีพระสาวกแสนโกฏ ครั้งที่สองพันโกฏ ครั้งที่สามเก้าสิบโกฏ สมัยนั้น เราเป็นพระมหากษัตริย์พระนามว่า วิชิตาวี เป็นใหญ่ในแผ่นดิน โดยมีสมุทรสาครเป็นขอบเขต เรานิมนต์พระสงฆ์สาวก ผู้ปราศจากมลทิน ผู้แสวงหาคุณใหญ่ พร้อมด้วยพระศาสดา ผู้เป็นนาถะชั้นเลิศของโลก ให้ฉันภัตตาหารอย่างดี แม้พระพุทธโกณฑัญญะ ผู้เป็นนายกของโลกพระองค์นั้น ก็ทรงพยากรณ์ว่า ผู้นี้ จักได้เป็นพระพุทธเจ้าในโลก ในกัปอันประมาณมิได้แต่กัปนี้ พระตถาคตชินเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีพระเกียรติยศมาก จักเสด็จออกจากพระนครกบิลพัสอันน่ารื่นรม จักทรงบำเพ็ญความเพียร ทำทุกรกิริยา แล้วเสด็จไปประทับนั่งที่ควงไม้อัชปาลนิโครธ ทรงรับข้าวมธุปายาสณที่นั้นแล้ว เสด็จไปยังแม่น้ำเนรัญชรา พระองค์เสวยข้าวมธุปายาสที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แล้วเสด็จดำเนินตามทางราบเรียบที่เขาตกแต่งไว้ ไปที่ควงไม้โพธิพฤกษ์ แต่นั้นทรงทำประทักษิณโพธิมณฑลอันยอดเยี่ยมแล้ว จักตรัสรู้ที่ควงไม้อสัตถพฤกษ์ พระมารดาบังเกิดเกล้าของพระตถาคตพระองค์นี้ จักมีพระนามว่า มายา พระบิดามีพระนามว่าสุทโธทนะ พระตถาคตนี้จักมีพระนามว่าโคดม พระตถาคตพระองค์นั้น จักมีพระอัครสาวกผู้ไม่มีอาสวะ ปราศจากราคะ มีจิตสงบระงับ มั่นคง นามว่าโกลิตะ และอุปติสสะ ภิกษุอุปถากมีนามว่าอานนท์ จักบำรุงพระพิชิตมารนี้ จักมีอัครสาวิกาผู้ไม่มีอาสวะ ปราศจากราคะ มีจิตสงบระงับ มั่นคง นามว่า เขมา และอุบลวรรณา ไม้โพของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ประชาชนเรียกว่า อสัตถพฤกษ์ จิตตคฤหบดี และหัตถกะคฤหบดีชาวเมืองอาลวี จักเป็นอุปถากผู้เลิศ นันทมารดา และอุตราอุบาสิกา จักเป็นอุปถายิกาผู้เลิศ พระโคดมผู้มียศพระองค์นั้น จักมีพระชนมายุหนึ่งร้อยปี มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ได้ฟังพระพุทธดำรัสนี้แล้ว ต่างก็เบิกบานใจกล่าวว่า ท่านผู้นี้จักเป็นหน่อพุทธางกูล หมู่สัตว์ในหมื่นจักรวาลพร้อมทั้งเทวดา ต่างก็เปล่งเสียงโห่ร้องปรบมือร่าเริงประนมอัญชลีถวายนมัสการว่า ถ้าเราทั้งหลายจักพลาดพระศาสนาของพระโลกนาถพระองค์นี้ เราทั้งหลายก็จักพร้อมหน้าต่อหน่อพุทธางกูลนี้ในอนาคต มนุษย์ผู้จะข้ามแม่น้ำพลาดท่าน้ำเฉพาะหน้าแล้ว ก็ยึดเอาท่าน้ำถัดไป ข้ามแม่น้ำใหญ่ไปฉันใด เราทั้งหมดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าพลาดพระพิชิตมารพระองค์นี้ เราทั้งปวงก็จักมีหน้าพร้อมต่อหน่อพุทธางกูลนี้ในอนาคต เราได้ฟังพระพุทธพยากรณ์นั้นแล้ว ยังจิตให้เลื่อมใสอย่างยิ่ง เราเมื่อจะยังประโยชน์นั้นให้สำเร็จ ได้ถวายราชสมบัติอันใหญ่หลวงแก่พระพิชิตมาร ครั้นแล้วก็ออกบวชในสำนักของพระองค์ เราได้เล่าเรียนพระสูตรพระวินัย อันเป็นนวังคสัตถุศาสตร์ทั้งปวงแล้ว ทำพระศาสนาของพระพิชิตมารให้งดงาม เราเป็นผู้ไม่ประมาท ในคำสั่งสอนของพระองค์ ทั้งเวลานั่ง ยืนและเดิน ถึงความสำเร็จในอภิญญา แล้วได้ไปยังพรหมโลก พระนครชื่อรัมมวดี พระมหากษัตริย์พระนามว่าสุนันทะ เป็นพระชนกของพระพุทธโกณฑัญญะ ผู้แสวงหาคุณใหญ่หลวง พระนางสุชาดา เป็นพระชนนี พระองค์ประทับอยู่ณท่ามกลางเรือนสองหมื่นปี ทรงมีปราสาทอันประเสริฐสามหลัง ชื่อ รุจิปราสาท สุรุจิปราสาท และสุภาพปราสาท ทรงมีพระสนมนารีกำนันในสามแสน ล้วนประดับประดาสวยงาม พระมเหสีพระนามว่า รุจิเทวี พระราชโอรสพระนามว่า ชีวิตเสน พระองค์ทรงเห็นนิมิตสี่ประการ จึงเสด็จออกผนวดด้วยรถราชยาน ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่สิบเดือนเต็ม จึงได้บรรลุพระโพธิญาณ พระพุทธโกณฑัญญะ มหาวีระเจ้า ผู้อุดมกว่าสัตว์ อันพรหมทูลอาราธนาแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักรแก่เทวดาและมนุษย์ในป่ามหาวัน พระองค์ทรงมีพระภัททเถระ และพระสุภัททเถระเป็นอัครสาวก มีพระเถระนามว่าอนุรุทธะเป็นอุปถาก มีพระติสสาเถรี และพระอุปติสสาเถรี เป็นอัครสาวิกา มีไม้สาละต้นงามเป็นไม้โพตรัสรู้ โสณอุบาสก และอุปโสณอุบาสกเป็นอัครอุปถาก นันทาอุบาสิกา และสิริมาอุบาสิกา เป็นอัครอุปถายิกา พระมหามุนีพระองค์นั้น สูงแปดสิบแปดศอก ทรงงามดั่งพระจันทร์ และเหมือนพระอาทิตย์ในเวลาเที่ยง ในขณะนั้น สัตว์ทั้งหลายอายุแสนปี พระองค์ทรงดำรงพระชนมายุอยู่เท่านั้น ทรงช่วยให้หมู่ชนข้ามพ้นวัฏสงสารได้มากมาย พื้นเมธนีงามวิจิตรไปด้วยพระขีณาสพผู้ปราศจากมลทิน พระองค์ย่อมงามด้วยพระขีณาสพ เหมือนท้องฟ้าย่อมงามด้วยหมู่ดาว พระมหานาคแม้เหล่านั้น มีคุณอันประมาณมิได้ นับไม่ถ้วน ยากที่จะรู้ได้ ท่านผู้ทรงยศเหล่านั้นนิพพานแล้วเหมือนแสงสายฟ้าตก พระพิชิตมารมีพระฤทธิ์ไม่มีที่เปรียบ มีสมาธิอันพระญาณอบรม ทุกอย่าง ล้วนอันตรธานไปหมดแล้ว สังขารทั้งปวงว่างเปล่าหนอ พระโกณฑัญญพุทธเจ้า ผู้ทรงสิริ เสด็จนิพพานที่นันทาราม พระเจดีย์ของพระองค์สูงเจ็ดโยชน์ เขาสร้างไว้ที่นันทารามนั้น ฉะนี้แหล